ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมานำเสนอการใช้ TLPro เบื้องต้นนะครับ เริ่มต้นเราเข้าในมาในแอปพลิเคชันนะครับ เราก็เลือกเพศนะครับเลือกคำนำหน้านะครับ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ถ้าเราซื้อรู้ชื่อเราใส่ชื่อนะครับ แต่ถ้าความรวดเร็วถ้าเรายังไม่รู้ชื่อเราก็ใส่ วี ไอ พี ไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาใส่อายุครับ นี่เราสมมติที่ผู้หญิงอายุ ห้าสิบ ปีนะครับ แล้วเราจะทำเกี่ยวกับเงินออมนะครับ เดี๋ยวเราว่ามาดูกันว่าเงินออมเรามีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถเลือกที่แบบประกัน ได้เลยนะครับ แล้วก็มาสามารถพิมพ์ในนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ หรือสามารถพิมพ์ในนี้ได้เลยนะครับ ว่าเรามีแบบประกันของ อะไรบ้างนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาเลือก มาเลือกแบบประกันนะครับอ่าอันนี้เบื้องต้นเดี๋ยวผมก็จะเลือกแบบประกัน ฐานะทวีหนึ่ง สิบทับห้านะครับ เสร็จแล้วเรามาเลือกที่ทุนประกัน คลิกไปที่ทุนประกันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ เรามาใส่ทุนประกันนะครับ เรากดที่ปุ่ม C ก่อนนะครับ เพื่อให้เหลือศูนย์ เสร็จแล้วเรากดที่หนึ่งเลขหนึ่งได้เลยนะครับ แล้วเลือกที่แสนครับอ่ามันจะขึ้นเป็นหนึ่งแสนเราสามารถเลือกได้เป็นหมื่นเป็นล้านเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผม มาลองทำแบบทดสอบให้ดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วเรากดที่โอเคนะครับอ่าเรียบร้อยแล้ว ทุนประกันที่หนึ่งแสนเราจะจ่ายเบี้ยรายปีอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าเสร็จแล้วเรากดถัดไปนะครับ กดถัดไปเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นถึงรายละเอียดต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเรากดขยายหน้าจอ อ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเห็นแบบประกันที่เรา ทำไว้เมื่อกี้นะครับ ของผู้หญิงอายุ ห้าสิบ ปีนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูแบบใบเสนอการขายนะครับใบเสนอการขายอ่าอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของใบเสนอการขายนะครับ ถ้าเรากดดาวน์โหลดเราก็ สามารถซูมเข้าไปดูด้านในได้นะครับ อ่าเนี่ยครับ เราสามารถซูมเข้าไปดูรายละเอียดข้างในได้ว่าจ่ายเบี้ยปีละเท่าไหร่ เบี้ยปีละเท่าไหร่ผลประโยชน์เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราก็สามารถกดแชร์ไปที่ในไลน์ในไลน์ของเราได้นะครับ อ่าเลือกไปที่ไลน์ของเราได้เลย ครับ แชร์ไปที่ต่างๆได้ อันนี้ก็ผมเดี๋ยวจะเลือกแชร์ไปที่ไลน์ของตัวเองนะครับ อ่าครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นการใช้ TLPro เบื้องต้นนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ